สวัสดีค่ะ มาพบกับครูดาวนะคะ <laughs> วันนี้นะคะครูดาวมาทรงผมเดิมแล้วนะ <laughs> อาจจะหลายคนอาจจะไม่ชินกับทรงผมครูดาวใช่ไหมครูดาวใส่วิกนะ ที่เพราะที่ผมหยิกๆนะคะแล้วผมยาวๆนะครูดาวใส่วิกนะคะ ก็จะดูหน้าตัวเองรูปทรงหน้าตัวเองว่าเวลาเราใส่วิกแล้วมันดูโอเคไหมสวยขึ้นไหมเลยนะคะ เพราะว่าครูดาวก็ตั้งใจจะเลี้ยงผมให้ยาวนะคะ เพื่อจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สวยสวยขึ้นนะคะ ก็หลังจากที่มาใส่แล้ว feedback โอเคนะคะ ตอบรับกลับมาดีมากๆนะคะ ก็วันนี้นะคะก็กลับมาเป็นตัวตนคนเดิมนะคะ ก็คือเป็นครูดาวหน้าตาอย่างนี้แหละค่ะ หน้าตาไม่ได้เปลี่ยนไปแต่ทรงผมก็เปลี่ยนไปได้ตามสถานการณ์นะคะ อย่างเช่นดาราใช่ไหมคะ อยากผมสั้นเมื่อไหร่ก็ใส่วิกนะคะ จะได้ผมสั้นแล้วก็ดูทะมัดทะแมงนะคะ วันไหนไปออกการแสดงต้องการไว้ผมยาวๆก็ใส่วิกนะคะ เป็นการที่เราไม่ไปทำร้ายเป็นทางเลือกหนึ่งที่เราไม่ไปทำร้ายผมเรานะคะ ที่ต้องทั้งดัดทั้งสีสีนู้นสีนี้คือเป็นการประหยัดเวลาได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำให้รูปลักษณ์เราเปลี่ยนแปลงไปสวยขึ้นไปอีกแนวหนึ่งตามแต่สไตล์ของการออกงานแต่ละงานนะคะครูดาวตั้งใจจะใส่วิกนั้นเพื่อว่าจะมาทำโปสเตอร์นะคะ เพื่อจะเปิดคอร์สเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ก็ไว้รอติดตามนะคะ ว่าครูดาวเปิดคอร์สอะไรนะคะ วันนี้ไม่ได้มาขายคอร์สนะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ เพื่อนๆว่าจะมาแบ่งปันอะไรนะคะ วันนี้นะคะครูดาวเอาเนื้อหาใน หนังสือเล่มนี้นะคะ ของไมเคิลโลเซียนั่นเองนะคะ ที่อาจารย์วันชัยนะคะ เอามาสอนในครั้งที่แล้วนะคะ ในเรื่องของ ตัวความสงสัยความเคลือบแคลงสงสัยนั่นเองที่ทำให้เรานะคะ ยังไม่ได้ผลลัพธ์สักทีนะคะ วันนี้ครูดาวก็เลยหยิบหนังสือเล่มนี้นะคะมาอ่านนะคะ แล้วก็เรียนรู้กับมันว่ายังมีตรงไหนที่จะช่วยให้หลายๆ คนที่ ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีทำไมผลลัพธ์ยังมาไม่ได้สักทีวันนี้ครูดาวมาให้คำตอบค่ะ มาตอบคำถามนะคะ หลายๆ คนที่ถามมาครูดาวก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มีใครถามมาหรือเปล่าแต่วันนี้นะคะ คุณรู้ไหมคะว่าวันนี้มันโคตรแพงแล้วก็คนที่ได้มาฟังนะคะ โคตรโชคดีนะคะ วันนี้เพราะมันเป็นเคล็ดลับที่ เราหลายๆ คนอาจจะนึกไม่ถึงนะคะว่า ทำไมนะคะเราถึงผลลัพธ์เราตั้งไว้เนี่ยความปรารถนาแรงกล้ามาก แต่ทำไมไม่ถึงสักทีไม่ได้สักที เพราะนะคะขั้นตอนของการเปิดรับค่ะ ครั้งที่เป็นขั้นตอนที่ 3 ซึ่งดูแล้วมันไม่ได้ยุ่งยากอะไร เพราะหลายๆ คนครูบาอาจารย์หลายๆ คนบอกว่าปล่อยวางสิ ตั้งเป้าหมายแล้วก็ปล่อยวาง แต่รู้ไหมคะว่าการปล่อยวางนั้นมันไม่ได้ทำได้ง่ายๆ เพราะหลายๆคนยังเคลือบแคลงสงสัยในสิ่งที่ ตั้งเป้าหมายค่ะมันจะเกิดขึ้นจริงไหมนะคะ แต่ความเคลือบแคลงสงสัยนั้นไม่ได้สำคัญเท่ากับการว่า ถ้าเรา เคลือบแคลงสงสัยนะคะ ปริมาณของการเคลือบแคลงสงสัยเนี่ยมากน้อย มันหมายถึงความเร็วในการที่จะได้ผลลัพธ์ค่ะนะคะ ถ้าคุณเคลือบแคลงสงสัยมีพลังในเรื่องของ การ ลบอะค่ะ พอเรารู้สึกเคลือบแคลงสงสัยในเป้าหมายที่เราตั้งปุ๊บเนี่ย ถ้าเรารู้สึกเคลือบแคลงสงสัยเนี่ยค่ะ ถ้าแบบไม่มั่นใจมากๆ ไม่แน่ใจมั้งมันจะถึงหรอเป้าหมายที่ฉันต้องการไว้มันจะสำเร็จหรออะไรเงี้ย พอเราตั้งเป้าหมายอย่างคนที่อยากถูกลอตเตอรี่อะไปซื้อทั้งที่เรา ไปซื้อตอนที่เราซื้อเราก็มั่นใจนะ แต่เรารู้สึกว่าเราอยากได้หลายเลขอะ เผื่อว่าถ้าตัวใบนี้ไม่ถูกใบนู้นถูกอะไรเงี้ย มันเป็นการแสดง พลังแห่งความเคลือบแคลงสงสัยลงไปค่ะ รู้ไหมคะว่ามันใช่ หลายคนเป็นใช่ไหม <laughs> ถ้าซื้อลอตเตอรี่แล้วบางคนยังต้องซื้อใต้ดินไว้ด้วยเผื่อ หรือซื้อใต้ดินแล้วอาจจะกลับอะไรเงี้ย ต้องกลับไว้เผื่อมันออกตัวกลับ เห็นหรือยังคะคำว่าเผื่อ คำว่าถ้าซื้อลอตเตอรี่แล้วฉันต้องซื้อเลขอื่นไว้ด้วยเผื่อมันเผื่อได้อีกใบนึงอะไรเงี้ยเผื่อเผื่อเผื่ออะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นการไม่มั่นใจไม่ไว้วางใจเคลือบแคลงสงสัยว่ามันจะใช่หรือเปล่า และหลายๆคนก็ ฟาวใช่ไหม <laughs> สำหรับคนที่โชคดีดวงดีนะคะ ก็คือมั่นใจว่าเนี่ยเล็งไปเลยว่าฉันจะซื้อเลขเนี้ยเบอร์เนี้ยแล้วก็ไม่ได้ไปคิดอะไรกับมัน มันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะคะ เพราะว่าเขานะคะ เชื่อมั่นเชื่อในตัวเลขที่เขาซื้อนั่นแหละค่ะวันนี้ครูดาวมายกตัวอย่างให้ฟังที่ให้เห็นง่ายๆสำหรับหลายคนนะคะสำหรับเป้าหมายก็เหมือนกันเราตั้งว่าฉันจะขายตั้งเป้าหมายไว้สมมุติว่าเดือนนี้ต้องการยอดขายที่ 100,000 บาทเนี่ย ตั้งเป้าไว้แล้วไม่มีความมั่นใจยังมีความเคลือบแคลงสงสัยรู้ไหมคะว่าพลังแห่งความเคลือบแคลงสงสัยไม่มั่นใจนะคะ ตัวนี้แหละค่ะมันเป็นตัวที่กำหนดระยะเวลาที่จะให้เกิดผลลัพธ์นั่นเอง ถ้าคุณอยู่ในเลเวลที่สงสัยมากๆ ไม่มั่นใจมากๆ ไม่แน่ใจอะตั้งไว้แล้วยังแบบ จะถึงไหมนะจะได้ไหมยังแอบกังวลนะคะ ถ้าไม่มั่นใจมากๆ หรือ สงสัยมากๆ เกิดความสงสัยลังเลใจขึ้นมาเมื่อไหร่ ผลงานไม่เกิดค่ะ ผลลัพธ์ไม่เกิดค่ะ แต่ถ้ายังมีบ้างนิดๆน่าจะ เอามั่นใจอ่ะเป็นไหมบางคนก็อาจจะเป็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนประเภทนี้ค่ะ จะได้ผลลัพธ์ค่ะ แต่ ช้าหน่อยค่ะ ผลลัพธ์มาค่ะ แต่ช้าค่ะ ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์เร็วๆ คุณทำไงคะ เชื่อ 100% ค่ะ believe 100% ค่ะ ถ้าคุณสามารถเชื่อได้ 100% นะคะ หมดปราศจากความสงสัยได้ หยิบมาแล้วเบอร์เนี้ย เลขเนี้ยถูกแน่ๆ ตั้งเป้าหมายไว้เดือนเนี้ย100,000ฉันต้องถึงแน่ๆ ถ้าคุณปราศจากความสงสัยเลยแม้แต่นิดเดียว ผลลัพธ์คุณเกิดเร็วแน่นอนค่ะ นะคะ ไปพิสูจน์กันค่ะว่ามันใช่ตามทฤษฎีที่ครูดาวให้หรือเปล่า สังเกตไหมคะ ถ้าไหนที่เรามั่นใจ เอาอย่างโค้ชอ้อยแล้วกัน นะคะ รอบที่แล้ว ถูกใต้ดินใช่ไหม 944 ไม่กลับเลย ด้วยความมั่นใจมาก แล้วก็ ถูกแบบ 20 บาทใช่ไหม เห็นไหม ได้หลักหมื่นมาแล้ว ก็คุยกับโค้ชอ้อยเหมือนกันว่าเนี่ย พอเราได้ผลลัพธ์อะ เรามีการจดบันทึกไหม เพราะความลังเลสงสัยบางทีมันก็ทำให้เรานะคะ มันยากเหมือนกัน มันไม่ได้ทำง่ายๆที่จะไม่สงสัย จะไม่มั่นใจเนี่ย บางทีเราก็เป็นการยืนยันนะคะ บางสิ่งบางอย่าง เหมือนการที่เราพูดโปรแกรมจิตลงไปว่านะคะ พอเรานะคะ สมมุติว่าคนที่อยากผอม แล้วเราไปยืนที่หน้ากระจกสมมุติตอนนี้เรามีน้ำหนักประมาณสัก70กิโลใช่ไหมรูปร่างยังแบบอ้วนอยู่เลย เรามีเป้าหมายในการลดน้ำหนักใช่ไหม แล้วเราไปยืนที่หน้ากระจก แล้วก็บอกว่าฉันมีรูปร่างเพรียว ผอมเพรียวนะคะ แล้วก็หุ่นดี ฉันมีความสุข เวลาเราพูดไปปั๊บ เป็นไงคะ รู้สึกยังไงไหม ซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ บางคนอาจจะรู้สึก ใช่เหรอ ในปากอะพูด แต่ใจค้านในใจนิดๆ จะได้เหรอ ตอนไหนวะ ฉันจะถึง <laughs> ครูดาวพูดหยาบเนี่ย จะถึงตอนไหนวะ ฉันจะถึงได้ไหมเนี่ย มันรูปร่างผอมเพรียว ในใจค้านนิดนึง มันยังอ้วนอยู่เลย มันจะผอมตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย นะคะ อย่างครูดาวอ่ะ ครูดาวก็เป็นนะ เป็นเหมือนกันบางครั้งครูดาวบอกว่า อยากให้หน้าแบบสวยใสดุจคริสตัลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือแบบเราจะไม่พูดเรื่องเป็นฝ้าเป็นสิวใช่ไหม เราก็จะพูดบอกว่า ฉันสวยใส หน้าสวยใสอ่อนเยาว์ดุจคริสตัลนะคะ วันนี้เสียงครูดาวอาจจะแบบว่า ครูดาวเป็นหวัดนะ <laughs> เสียงก็อาจจะหายๆนะคะ เพราะมีอาการไอ แต่ก็อยากออกมาแบ่งปันนะ พอเราตั้งเป้าหมายแล้วเราพูดอย่างเงี้ยค่ะ พูดกับหน้ากระจกอะ เวลาเราพูดเรายังรู้สึกค้านๆในใจ หน้ามันยังดำๆอยู่เลย ยังจมูกยังมีรอยดำๆอยู่เลยอะ คือแบบ เมื่อไหร่มันจะแบบจางลงบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ คุณตาหลวงกุ้งนะคะ สวัสดีค่ะ ก็นะคะ โอ้จากจังหวัดสุราษฎร์เลยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ อยู่ไกลกันนะคะ ก็ยังอุตส่าห์เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม แล้วก็รู้สึกว่าจะขอมาเป็นเพื่อนครูดาวเพิ่งไม่กี่วันนี้เองนะคะ ก็ยินดีที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็มาฟังนะคะครูดาวแบ่งปันสิ่งดีๆเอาไปใช้นะคะในชีวิตเรานะคะ หลายคนเป้าหมายอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างบางคนก็อยากอ้วนก็อยากผอมใช่ไหมคะ ไม่มีเงินก็อยากมีเงินใช่ไหมเราก็ต้องทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ เราอยากได้สิ่งไหนเราต้องพูดสิ่งนั้น อยากได้สิ่งนั้น แต่วันนี้พอครูดาวยกตัวอย่างให้ฟังว่าเราไปพูดหน้ากระจกว่าอย่างคนอ้วนแล้วมาบอกว่าฉันต้องการผอมอย่างเงี้ย แล้วความคิดมันค้าน เหมือนบอกว่าฉันเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตอนนี้ฉันยังไม่ได้ขนาดนั้น มันความรู้สึกมันก็ยังค้านใช่ไหม จ้าใช่ไหมโอเคค่ะ เราก็รู้สึกว่าเรามันยังค้านอยู่มันแบบว่าเราค้านความรู้สึกตัวเองอะนั่นคือการเกิดความเคลือบแคลงสงสัยค่ะ พอมันเป็นอย่างเงี้ยวิธีการแก้ไขค่ะ คุณจะทำยังไง คุณต้องพูดในลักษณะที่บอกว่าฉันกำลังอยู่ในกระบวนการการผอม ถ้าเราพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าฉันกำลังจะผอมแล้วนะ ฉันกำลังจะสวยแล้วนะ ฉันกำลังจะหน้าใสแล้วนะ ฉันกำลังจะรวยแล้วนะ ดูไหมคะมันไม่ค้านกับจิตใต้สำนึกเรา มันจะไม่ค้านกับความรู้สึกเรา แล้วมันก็จะทำให้เกิดพลังด้านลบน้อยลง มันจะลด ในการเคลือบแคลงสงสัยที่มันจะเป็นไปได้ พอเราทำอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น พอเราสามารถ ลดการต้านจากด้านจิตใต้สำนึกอะเราก็จะนึกได้ว่าอ๋อฉันกำลังจะผอมแล้วมันจะมีกำลังใจขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าวันหนึ่งฉันจะต้องผอมให้ได้ สัญญาณไม่ดีนะ แล้ววันหนึ่งฉันก็จะนะคะ วิสามีกูดาวมาฟัง <laughs> สวัสดีค่ะคุณประทีป <laughs> แอบฟังอยู่ข้างในนะคะ ก็อุตส่าห์เข้ามารับชมนะคะ ก็นะคะ พอเรารู้สึกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เรานะคะ แปรเปลี่ยนความรู้สึกที่เราต่อต้านตัวเองนะคะ เคลือบแคลงสงสัย มันก็จะเบาลง มันก็จะทำให้เรานะคะ ได้ผลลัพธ์เร็วขึ้น เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ครูดาวบอกอะถ้าเราลดความเคลือบแคลงสงสัยว่าฉันจะได้มันจริงหรือเปล่า มันจะได้เหรอตอนไหนอะไรพวกเนี้ย มันจะสามารถทำให้เราได้รับผลลัพธ์เร็วขึ้นค่ะ ถ้าวันนี้คุณเข้าใจในเรื่องของการเปิดรับนะคะ ในสิ่งที่ คุณอยากรู้ผลลัพธ์อะว่าทำไมมันได้ผลลัพธ์หรือยัง มันมีกระบวนการที่จะทำให้คุณนะคะ สามารถเข้าไปถึง สิ่งที่คุณต้องการได้ ถ้าคุณต้องการตรงนี้ค่ะ มันก็ ถ้าคุณปรับตรงนี้คุณก็จะสามารถทำให้ตัวเองนะคะ ได้ผลลัพธ์มากขึ้น แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าผลลัพธ์เราเกิดขึ้นหรือยัง ถ้าผลลัพธ์คุณเกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรค่ะ ถ้าคุณนึกแล้วมันได้อย่างที่คุณต้องการ feedback ที่กลับมาในสิ่งที่คุณต้องการนะคะถ้าวันนี้คุณทำอะไรแล้ว feedback กลับมาผลลัพธ์กลับมา มันคือผลลัพธ์ที่เราต้องการมันคือผลลัพธ์ค่ะ แต่ถ้า feedback ตัวนั้นผลลัพธ์ที่เราต้องการมันยังไม่มาไม่ถึง แสดงว่า เรายังติดลบ เรายังเคลือบแคลงสงสัยในเป้าหมายเราค่ะว่ามันจะถึงหรือเปล่า ถ้าคุณเข้าใจตรงนี้นะคะ คุณก็ต้องไป หาวิธีการค่ะ พูดใหม่อย่างที่ครูดาวบอก ใช้คำว่ากำลัง ฉันกำลังจะรวย ฉันกำลังจะผอมลง ฉันกำลังจะสวย เรากำลังจะทำอะไร เรากำลังเป้าหมายเราอะคืออะไร ครูดาวก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่า แต่ละคนต้องการเป้าหมายยังไง สวัสดีค่ะ มีใครอีกไม่แน่ใจ 3 คนแล้วนะ สวัสดีค่ะ ที่มารับชมนะคะ ก็นะคะ ถ้าวันนี้ เราต้องใช้คำพูดที่มันตรงกันข้ามนะคะ ในการที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆ อย่างสมมุติว่าฉันมีเงินไม่พอ เป็นสิ่งที่ฉันไม่ชอบ แต่สิ่งที่ฉันชอบคืออะไร หลายๆคนไม่พูดตรงนี้ค่ะ วันนี้ครูดาวมาบอกเทคนิคด้วยนะคะว่า สิ่งที่เราไม่ต้องการคืออะไร และสิ่งที่ฉันไม่ชอบคืออะไร แล้วสิ่งที่ฉันชอบล่ะคืออะไร แล้วสิ่งที่ฉันต้องการล่ะคืออะไร ถ้าวันนี้เราไม่มีเราไม่ชอบในการที่จะไม่มีเงินเลยอะเราไม่ชอบที่จะไม่ที่จะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเยอะอะไรอย่างเงี้ย เราพูดตรงกันข้ามแล้วสิ่งที่ชอบล่ะคืออะไร สิ่งที่ชอบคือฉันมีเงินที่จะจ่ายไปซื้อของอะไรก็ได้ ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ นั่นคือความต้องการของคุณ คุณบอกหรือยังว่าวันนี้คุณไม่ชอบอะไร แล้วคุณชอบอะไร แล้วสิ่งที่ต้องการคืออะไร ถ้าวันนี้ยังตอบตัวเองไม่ได้ นั่นคือเป็นเงื่อนไขแรกที่คุณต้องมีก่อน ต้องรู้ก่อนว่าความปรารถนาคุณคืออะไร ถ้าคุณรู้ความปรารถนาของคุณแล้วจิตใต้สำนึกจะรู้ว่า อ๋อ อันนี้คุณไม่ชอบนะ อันนี้คุณชอบนะ อย่างนั้นนะคะ มันเป็นการพูดคำตรงกันข้ามเพื่อจะหักล้าง อีกข้างนึง ซึ่งมันไม่ใช่จากลบให้เป็นบวกนะคะ หลายๆคนอาจจะ ไม่ต้องกลัวนะอย่างคือคำว่าไม่ห้ามพวกนี้ค่ะ เราจะไม่พูด เพราะถ้าเราพูดเราก็ต้องบอกสิ่งที่ตรงกันข้ามบางที อย่างเช่นสมมุติว่าเราบอกว่า อย่ากลับดึกนะ อย่ากลับดึกนะ มันก็จะดึงดูดว่ากลับดึกนะ แต่เราต้องปิดด้วยคำพูดบวกว่าอย่ากลับดึกนะ ให้กลับเร็วก่อนสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเอาคำพูดมาบวก เอาคำพูดมาตรงกันข้ามให้มันกลับมาบวกให้ได้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ อย่างเช่นอย่าปิดประตูอย่าเปิดประตูเสียงดังนะ ให้ปิดเบาๆหน่อย คือเราต้องการแบบไหนก็เราปิดด้วยคำพูดนั้นนะคะ ถ้าเข้าใจตรงนี้ค่ะ คุณก็จะสามารถทำให้เป้าหมายของคุณนะคะ ดูแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันจะถึงแล้ว มันเป็นการใช้คำพูดที่เป็นบวกอะค่ะ พอเราตั้งเป้าหมายที่แน่นอนแบบนี้แล้ว สิ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงนะคะ ที่อยากจะมาบอกว่าเป็นกระบวนการนะคะ ที่สำคัญมากๆเช่นกัน คือคุณต้องอยู่กับเป้าหมายนั้น โดยการเอาพลัง เอาความสนใจไปอยู่กับสิ่งนั้นด้วยค่ะ หลายๆคนอาจจะเขียนเป้าหมายแล้วก็วางไว้ไม่ได้ไปสนใจมัน ไม่ได้เอาพลังงานไปอยู่กับมัน มันก็ไม่เกิดผลสักทีนึงนะคะ เพราะฉะนั้น กระบวนการทั้ง3กระบวนการต้องเข้าใจมันด้วยค่ะว่าวันนี้คุณตั้งความปรารถนาไว้ว่ายังไง คุณต้องบอกสิ่งที่คุณไม่ชอบว่าอะไร แล้วคุณต้องการอะไร นะคะ ถ้าทำตรงนี้เสร็จแล้วตั้งความปรารถนาแน่วแน่แล้ว แล้ว เราก็ นะคะใช้วิธีการที่จะทำยังไงให้มันไปถึงตรงนั้นสักทีก็คือการโปรแกรมคำพูดลงไปนะคะ ว่าคุณกำลังอยู่ในกระบวนการของการมีเงิน ฉันกำลังจะรวย ฉันกำลังจะ ผอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือใช้คำพูดที่มันเป็นปัจจุบัน แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้หลอกตัวเองด้วย ไปยืนหน้ากระจกแล้วเรารู้สึกว่าเรายังอ้วนอยู่แล้วเราบอกว่าฉันกำลัง เอ้ย ฉันผอม ฉันผอมเพรียว เราก็ทำไม่ได้หรอกค่ะ เพราะมันจะไม่เชื่อ มันจะต่อต้าน เราต้องใช้ว่าฉันอยู่ในกระบวนการของการที่จะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ฉันอยู่ในกระบวนการที่ฉันทำจะให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าคุณอยู่ในกระบวนการหรือกำลังทำอยู่ กำลังจะเป็น กำลังแล้ว อยู่ในขั้นตอนตรงนั้นแล้วนะคะ บางคนพูดฉันเป็นเศรษฐีแล้ว ตอนนี้ฉันยังไม่เป็น มันก็ค้าน มันก็จะเกิดแรงต้าน มันก็จะเกิดความเคลือบแคลงสงสัย เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่3คือการเปิดรับก็จะไม่เกิดขึ้น มันก็จะ ถ้าเราสงสัยมากๆก็จะไม่เกิดขึ้นเลย แต่ถ้าสงสัยนิดๆ มันก็ช้าค่ะ ผลลัพธ์ของคุณมันก็จะเกิดช้าลง แต่ถ้าไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยเลย รอรับผลลัพธ์ค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเรานะคะ ไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยแล้ว เราทำได้ถูกต้องแล้วมาถูกทางแล้ว ดูตรงไหนคะ สรุปปิดท้ายนะคะ ก็คือคุณต้องดูผลลัพธ์ค่ะ ว่าวันนี้ที่คุณตั้งเป้าหมายแล้วคุณได้หรือยัง อย่างครูดาวอะต้องการเรียนรู้เรื่องการตัดต่อวิดีโอ ครูดาวก็ได้เรียนรู้มาโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลย เพราะว่าหน่วยงานอบรมพอดีนะคะ ในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอทำรูปภาพนะคะ ที่ครูดาวมาใส่วิกที่ดูแบบดูเป็นผู้หญิงแบบสวย ดูดีหน่อย แบบว่าดูแบบ เป็นดาราอะไรอย่างเงี้ย คือแบบนั่นอะครูดาวก็เอาไปเรื่องของการตัดต่อวิดีโอตัดภาพนะคะ เอาวิกมาใส่แล้วก็ดูตัวเองว่าเวลาจะออก ถ้าเรามาทำโปสเตอร์จะเป็นแบบไหนเป็นยังไงนะคะ ก็คือดาราหรือการออกมาทำเทป คือเป็นการพัฒนาอีกขั้นหนึ่งที่เราจะมาทำวิดีโอทำเพื่อจะทำคอนเทนต์ดีๆอะไรเงี้ยค่ะ ใส่เนื้อเพลงอะไรเข้าไป แล้วก็คอยติดตามชมครูดาวนะคะ ก็ครูดาวอาจจะ มาทำคลิปวิดีโอหรือทำอะไรให้มันดีขึ้น แล้วก็ออกมาแบ่งปันผู้คนนะคะ ออกมาสอนนะคะ ทำให้มันพัฒนาตัวเองขึ้นนะคะ พอสิ่งเนี้ยพอครูดาวคิดไว้นะคะ แล้วก็ เขาก็มาสอนพอดีเรา โดยที่ครูดาวไม่ต้องไปเสียเงินเรียนเลย เพราะอย่างนั้นนะคะ มันเป็นนี่คือถือว่าเป็นผลลัพธ์ของครูดาวแล้วนะคะ ครูดาวก็มาจดบันทึกไว้นะคะ ว่าอันเนี้ยเป็นผลลัพธ์ที่ได้จากการดึงดูดของครูดาวนะคะ ไม่มีใครรู้เหมือนที่ครูดาวรู้ค่ะ เพราะครูดาวเขียนไว้ เหมือนแหวนก็เหมือนกัน เพราะครูดาวอ่ะอยากได้นะคะ ก็เผอิญไปได้ในราคาพิเศษมาด้วย แล้วก็เรารู้สึกว่า อ๋อ มันได้ตามที่เราต้องการ นี่คือผลลัพธ์เช่นกัน ถ้าวันนี้คุณบันทึกผลลัพธ์ของคุณเป็นหลักฐาน จิตใต้สำนึกจะเชื่อคุณค่ะว่าคุณสามารถดึงดูดได้จริงๆ แล้วคุณก็นะคะ ค่อยๆบันทึกไปเรื่อยๆค่ะ แล้วผลลัพธ์ชิ้นใหญ่ที่คุณต้องการมันก็จะค่อยๆมาเอง แต่คุณต้องปราศจากความเคลือบแคลงสงสัยนะคะ พยายามตัดตรงนี้ให้ได้ค่ะ มันมีกระบวนการของมันอยู่ แล้วครูดาวค่อยมาแชร์และแบ่งปันอีกให้อีกนะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ผลลัพธ์ในวันนี้ เพราะเรานะคะ อาจจะมีความเคลือบแคลงสงสัยในเป้าหมายของเราว่ามันจะถึงได้จริงหรือเปล่า มันจะมาจากทางไหน เพราะเราสงสัยที่มาของมันค่ะ มันมาจากทางไหนล่ะ ไม่รู้มันมาจากไหน ก็มันมาจากทุกทิศทางไงคะ ทุกทิศทางทางไหนก็ได้ ไม่รู้มันมาจากทางไหนแหละ แต่ฉันเชื่อว่ามันมา แล้วเราก็ต้องเชื่อด้วยว่าสิ่งที่มันจะมา มันมาจากทางที่ถูกที่ชอบค่ะ เพราะว่าคนที่เรียนกฎแรงดึงดูดนะคะ จะต้องอยู่ในศีลในธรรมนะคะ ถือศีลห้านะคะ นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระ ทุกอย่างอยู่บนฐานของการปฏิบัติค่ะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะ นะคะ ออกมาแบ่งปันออกมาให้ผู้คน วันนี้นะคะ ถ้ายังตรงไหนที่เรายังรู้สึกว่าเรายังต้องปิดช่องโหว่ตรงไหน เราต้องปฏิบัติตัวยังไง ทำไมผลลัพธ์ยังไม่เกิดเพราะคุณคิดลบกับคนอื่นอยู่ คุณยังไปดูเรื่องลบอยู่เลย คุณยังไปคิดอารมณ์เสีย คุณยังอารมณ์เสียอยู่เลยวันนี้ ถ้าคุณอยู่กับมันนาน คุณก็จะเจอผลลัพธ์ได้ไงล่ะคะ มันต้องมีการฝึก แล้วเราจะฝึกจิตยังไงอะนั่งสมาธิแล้วเราจะตามอารมณ์เราได้ว่าตอนนี้เราจะโมโห เราจะเครียด เราจะเป็นอะไรไหม ถ้าเรามีอารมณ์ลบ ถ้าเราไปคิดถึงเรื่องนั้นบ่อยๆ ถ้าเราไปคิดในเรื่องที่เราไม่ต้องการ มันก็จะเกิดขึ้นของเรา เพราะมันเป็นกฎ มันคือกฎแรงดึงดูดนั่นเอง ถ้าทุกคนเข้าใจกฎกฎนี้ ทุกคนจะอยู่บนโลกใบนี้ด้วยความดึงดูดแบบรอบคอบค่ะ คุณจะรอบคอบมากขึ้นในการที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆมาหาคุณนะคะ วันนี้นะคะ ขอให้มีความสุขกับที่เราอยู่ค่ะ ที่เราทำนะคะ สิ่งที่เราทำ สิ่งที่เรามีความสุข แล้วก็ดึงดูดแต่สิ่งที่เราต้องการปรารถนาค่ะ ถ้าวันนี้คุณไม่ต้องการสิ่งไหน อย่าไปพูดถึงมันบ่อยค่ะ แต่ถ้าพูดถึงมันไปแล้ว ให้พูดบวกตบกลับมาเลยค่ะ พูดสิ่งที่ไม่ชอบ แล้วก็พูดถึงที่ชอบมา ฉันไม่อยากอยู่ในสถานที่ทำงานที่มีแต่เพื่อนแวดล้อมแบบเนี้ย ฉันต้องการเพื่อนที่มาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ฉันรู้สึกสบายใจ มีกัลยาณมิตรอยู่รอบๆข้างฉัน ช่วยสนับสนุนการทำงานของฉัน มีเจ้านายที่ดี เราคิดแบบนี้ค่ะ แล้วเรานะคะ ก็จะสามารถเกิดพลังบวก แล้วเราก็เชื่อมั่นในคำพูดที่เรายืนยันกับตัวเองว่าฉันต้องการสิ่งนี้นะ จิตใต้สำนึกก็จะเชื่อเรานะคะ เขาเชื่อด้วยกระบวนการของความคิดค่ะ ถ้าวันนี้คุณมีความคิด มี mindset ที่ถูกต้องนะคะ คุณก็จะสามารถเดินไปในทางที่ไปในแนวทางที่คุณต้องการได้ค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จตามที่ทุกคนปรารถนานะคะ ค่อยๆเอา วิธีการแนวคิดที่ครูดาวให้เนี่ยไปลองทำดูแล้วก็ดูว่าตัวเองได้ผลลัพธ์อะไรบ้างแล้วก็อย่าลืมบันทึกผลลัพธ์แต่ละครั้งที่เราได้นะคะว่าเราได้ผลลัพธ์อะไรบ้างมันเป็นการยืนยันค่ะว่าคุณสำเร็จแล้วคุณดึงดูดได้จริงๆแต่เราต้องเริ่มต้นจากการที่ดึงดูดสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะถ้าเราตั้งเป้าหมายใหญ่โดยไม่ซอยเป้าหมายย่อยเลย มันเหนื่อยค่ะมันไม่ถึงง่ายสักทีนึงแล้วเราก็ไม่เชื่อแล้วมันก็เคลือบแคลงสงสัยปุ๊บคุณก็จะแคนเซิล โอเคนะถ้าเข้าใจหลักการนี้คุณก็จะได้บ่อยๆในสิ่งที่คุณอยากได้ค่ะบางอย่างคุณไม่ต้องจ่ายเงินเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะเพราะ มันดึงดูดมาด้วยวิธีการอื่นค่ะทุกวิถีทางที่จักรวาลจะจัดสรรมาให้คุณค่ะถ้าคุณเชื่อในเรื่องนี้วันนี้คุณก็ลองไปปฏิบัติลองไปทำดูค่ะเพราะสิ่งที่ครูดาวพิสูจน์ให้หลายๆคนเห็นว่าครูดาวก็ได้ผลลัพธ์มาเช่นกันเพราะครูดาวมีบันทึกหลักฐาน ที่บันทึกว่าครูดาวได้ผลลัพธ์อะไรบ้างซึ่งก็มาคุยให้ฟังบ่อยๆนะคะว่าได้อะไรแล้วบ้างนะคะส่วนที่ บางอย่างครูดาวก็ไม่บอกเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันเป็นอะไรนะคะเขาเรียกว่ามันเป็นการถ้าตามพุทธศาสนาบอกว่าเป็นการโอ้อวดญาณหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะ ทำให้ญาณเราเสื่อมได้นะ <laughs> เหมือนสมัยก่อนนะเขาบอกว่า เหมือนพระสงฆ์หรืออะไรมาบอกว่าทำอะไรได้บ้างมันก็จะเสื่อมเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องเก็บเป็นความลับของเราแต่เรารู้ในของเราค่ะว่าเราได้อะไรนั่นคือผลลัพธ์ที่ใครไม่รู้กับเราค่ะเพราะเป้าหมายส่วนใหญ่ ที่ใหญ่ๆไม่ค่อยบอกใครกันหรอกค่ะมันต้องได้ผลลัพธ์มาแล้วแล้วก็มาบอกลูกศิษย์ลูกหาเท่านั้นเองบอกคนใกล้ชิดเท่านั้นเองที่ให้รู้ในเรื่องนี้วันนี้ถือว่าคุณโชคดีก็แล้วกันที่ได้มาฟังคลิปนี้นะคะแล้วก็ <coughs> ขอบคุณที่มาติดตามแล้วก็มารับชมนะคะครูดาวก็หวังว่านะคะจะไป ทำให้คุณนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะนั่นเป็นความตั้งใจแล้วก็ เป็นสิ่งที่ครูดาวนะคะมีความสุขในการได้ทำในสิ่งนี้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจนะคะก็ดึกแล้วนะคะนอนพักผ่อนนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะ เพราะนอนดึกเราก็จะสุขภาพไม่ดีใช่ไหมอากาศมันเริ่มหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะครูดาวก็จะดูแลสุขภาพตัวเองเช่นกันนะคะ วันนี้ทำให้เหมือนกับเป็นวันสุดท้ายของเราค่ะเราจะได้ไม่ต้องเสียดายว่า ยังติดค้างอะไรที่ยังไม่ได้ทำดีที่สุดในบนโลกใบนี้ให้กับผู้คนนะคะแล้วก็ทำให้กับตัวเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆนะคะโอเคค่ะไปแล้วนะสวัสดีค่ะ